สวัสดีครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่เจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ต่อไปเป็นคลิปที่สามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่สาวเลยนะครับ สีแดงๆสวยๆสาวน้อยเนาะ พอท่านฮอดปีบ่
ปีกว่าแล้วล่ะครับ
ปีกว่าแล้วเอา
สองสามเดือนแล้วครับ
ปีสองสามเดือน ปีนิดๆสองสามเดือน เพิ่นสูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ร้อยสามสิบกว่าอยู่ครับ
ร้อยสามสิบปัวด้วยครับ แข้งขาดีเนาะ
แข้งขาดีครับ
เอาไม่มีตำหนินะครับ หางยาวนะครับ เอาเลื่อยเขา เพิ่นยังน้อยอยู่ครับ เอาปีสองสามเดือนยังน้อยราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สิบเจ็ดห้าร้อย สิบเจ็ดห้าร้อยได้ครับได้ได้ตัวเดียวเนาะ
ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์
สี่เก้าหกหก
สี่เก้าหกหก
ครับ
อืมเอาโทรมาเบอร์นี้เนาะ
ครับ
เอานี่ครับห้อยหยังครับ
ไปต่อครับ
ห้อยต่อจากกาฬสินธุ์
ครับผม
อืมห้อยต่อกาฬสินธุ์
อีกแม่นึงครับแม่นั่ง
เอายังยังเหลืออยู่บ่ ผมนึกว่ามันเหมือนเลยเด้อ เอาแม่ใดครับ
นี่ครับแม่นี่ครับ
โอ้แม่นี่บ่ เอาแม่นี่ก็สวยคือกันนี่แม่นางเนาะ แม่สาวนะครับ โอ้สวยด้วยนี่ แม่สาวแม่สาว แม่สาวสวยๆ
แม่นี่ใหญ่ครับ
แม่นี่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวนะครับ
ใกล้สิฟ้าผสมแล้วล่ะครับ
หาจัง หาจังหวะก่อน
เคยเข้าตลาดมาได้แม่นี่
โอ้บ่เคยเข้าตลาดบันไดเนาะ อ๋อบ่เอางัวใหม่บ่ งัวมาใหม่ๆเด้อ เอองัวใหม่ๆ บ่เคยเข้าตลาดครับสิเป็นจังซี่ล่ะ เอาเป็นแม่สาว ปล่อยเพิ่นก็ได้ปล่อยธรรมชาติเพิ่นอืม
ออกมาแล้ว
สองสองปีแล้วไป ปีกว่า
สีเข่าสองนี่นะครับ
เออที่เข้าสองปีเนาะสูงเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกเด้อเป็นแม่สาวแข้งขาดีตำนี้บ่มีบืนเรื่องก็ได้
ครับ
หางยาวเลยเข่าเด้อ รับประกันแข้งขาให้ราคาเท่าไหร่แล้วครับ
ตัวนี้สองหมื่นสามห้าร้อยครับ
โอ้สองหมื่นสามห้าร้อยต่อรองกันได้เนาะ
ครับผม
สองหมื่นสามห้าร้อยได้ครับเด้อ เบอร์เมื่อกี้นี่เนาะ
ครับผมเอาแพ็คคู่กันเลยครับ
เอาเอาแพ็คคู่กับตัวนั้นก็ได้เนาะ แพ็คคู่เท่าไหร่แล้วบัดนี้
แพ็คคู่กันไล่เสียกันเบื้องรถครับ
โอ้ไล่ด้วยกันเอาแพ็คคู่นี่ลด
ครับจังต่อรองกันครับลดลง
ลดให้ลดให้อืมเอา ห้อยต่อเด้อเอาโทรมาหาห้อยต่อ
ครับศูนย์แปดเจ็ดครับ
จากกาฬสินธุ์
เก้าศูนย์ศูนย์สี่เก้าหก
เอาเบอร์ได้ก็
ศูนย์แปดเจ็ดเก้า
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์
สี่เก้าหกครับ
สี่เก้าหกห้อยต่อนี่เด้อ แม่สาวแม่สาว กาฬสินธุ์ เอาขอบคุณหลายครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
เออ ใส่งัวเฮาแม่นบ่ มีบ่งัว ยืนค้ำแอวอยู่นั่นนะ เอาบ่แม่นเจ้าของ เอา ศูนย์รวมคน ศูนย์รวมคนไม่ได้พี่เลยเนาะ แม่ลูกไผนี่ ของเฮาบ่ บ่ขายบ่ทาย <laughs>
ว่าใช่ลงเป็นว่า
ใส่
เอาว่าเอานี่
ลงหมดในสวัสดิ์ลงหมด งัวหยังก็ลง ลงหอดคน
แปดพันห้าครับพ่อ ครับผม
โอ้นี่บ่เนี่ยวัดนี่บ่งัวไทยนี่นะ
นี่ความที่ได้หรอกผมสิลงไปซื้อเนี่ยมัน
งัวไทยงัวไทย
แต่เขาลงไปได้ขายพ่อตัวไทยครับผม
เอาแม่สาว
ผ่านแปดพันห้าครับผม
ฮะ
แปดพันห้า
บ่ถึงหมื่น
มาถึงเงิน
แปดพันห้าร้อยงัวไทยสูงร้อยเศร้า แปลงขาโบมีตำนี้ แปดพันห้าร้อยบาทของพ่อใหญ่สวัสดิ์ ตัวเดียวเนี่ยบ่ครับ แปดพันห้าเด้อ ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวครับผม
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรบอกเบอร์โทรศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
ห้าสองเจ็ดสาม
ห้าสองเจ็ดสาม
ครับผม
แปดพันห้าร้อยบาท
แปดพันห้าร้อยวัต
พ่อใหญ่สวัสดิ์
พ่อใหญ่สวัสดิ์
บ้านหลุมเขา
บ้านหลุมข้าว
ตำบลหน้าดี
ตำบลนาดี
อำเภอยางหลาดกาฬสินธุ์
อำเภอยางตลาดครับผม
โทรมาเลย
ครับครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
โอ้ยจะไม่เป็นแต่ซื้อครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
งัวราคาแสนเหลือแปดพันห้าร้อย
โอ้ยนายเนี่ยบอกมา
เลือดลอยเลือดลอย
เอาครับผมไม่ได้ขายผมมีชื่อเบียร์สู้กินน้องมือนี่
เสื้อแดงใส่ของเฮาอยู่ใส่เสื้อแดง เสื้อแดง แม่นห้อยท่อนบ่นี่ อะ ห้อยท่อนบ่
โอ้ยเมื่อยตาย
ของเฮาบ่นี่บ่
ครับ
ตัวผู้นี่บ่
ปูครับ
เท่าใดแล้วนี่
สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อย
ครับต่อได้เบิดมือจนฝนตก
ต่อได้หมดมือตัวผู้นี่ ร้อยเศร้าห้าร้อยเศร้าขึ้นเนาะ
ครับสายเนื้อ
สิบ สิบสองห้าร้อยเนาะ
ครับ
ตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสองสามหกหนึ่งสองศูนย์เจ็ดเก้าครับ
ศูนย์สาม
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สองสาม
สองสาม
หกหนึ่งสองศูนย์เจ็ดเก้า
หกหนึ่ง หกหนึ่งสองศูนย์เจ็ดเก้า
ครับผม
เบอร์นี่เนาะ
ครับ
สิบสองห้าร้อย
ครับผม
ห้อยหยังเหรอ
อ้อยยกนาจารย์ครับ
ห้อยโยงหน้าจาน บ้านบักเผาแซ่บๆอย่าบอก
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆเด้อ ห้อย
คุณเขาบอกไปไทยเขากี่ขั้วอยู่
ใส่ ใส่กล้วยอยู่ใส่ ห้อยสมุน
พอทอดหน้ามือนี่ตัวจริงเสียงจริง
ใส่เหรอ
นั่นเด
สวัสดีครับ ตัวจริงเสียงจริง
ครับผมยังกินแล้วครับมันนี้
บ่ได้ถือ
โอ้ย
ของป่วยกายมาตัวมือนี่
บอกครับมันถือครับมันนี้ป่วยใกล้เสียครับมันนี้ ขายขาดทุนแล้วครับป่วยใกล้เสียแล้ว
ป่วยกายเสียใสเหรองัว
นี่แหละครับเรียกดีครับมันนี้
เหลือตัวเดียวนี่บ่
แม่นอันนี้แม่มันแม่คนละตัวครับผม
เอา โอ้แม่บ่ไม่ลูกเพิ่น
แม่น
บ่ไม่ลูกแท้เออ
ครับ แปดพันหาครับ
แปดพันหาบ่ถึงหมื่น
บ่ถึงเหมือนอีกแล้ว
แม่สาว
โอ้ยกินยา
แปดพันห้าร้อย
กินยากินอะไรก็ยังนี่
กินยาบ่เลือก กินโชว์เลยเนี่ย กินโชว์เลย บ่เชื่อนี่กินให้เบิ่งเลย
แม่น
เอาไปเลี้ยงกันบ่กินยามาขึ้น
ขึ้นครับผม
เออ
อยากกินมาม่าก๋วยเตี๋ยวมาขึ้นผมเลยบ่ต้องยัน
เออ
ผมรับประกันขึ้นครับ
เคยพ่อหัวหันนักเสียบ่เนี่ย
บ่พ่อจักเทียครับ
สวยแก้วนึงก็บ่เคยเจอ
บ่เคยเจอบ่เคยถ้วยพ่อถ้วยนะครับผม
ห้ำนี่ก็บ่เคยเจอ
บ่เคยพ่อครับผม พ่อตะลงสีบ่มีห้ำ
หัว
ครับผม
แปดพันห้าร้อย
แม่น
อืมเอา แปดพันห้าร้อย
เป็นสองหมื่นห้าร้อยครับ
อันนี้แม่ใหญ่นี่บ่
ครับผม
สองหมื่นห้าร้อย
แม่นก็ได้ครับขายลูกได้หามือแล้วครับลูกมัน
บักใหญ่ๆนี่ ได้ลูกมาจากโตนี่
ลูกมันขายได้หามือนี่แหละครับ
โอ้มาได้มาจากโตลูกคน
ลูกได้มาสองตัวครับผม
สองโตเนาะ สูงเท่าไรแล้วสองโตนี่
โอ้ยมันก็จะบดตัวนี้คือบ่ซี่ขึ้นนี่ที
ร้อยสี่สิบบวก
ครับผม
หางยาว แข้งขาดีลำโตใหญ่ลึก
หน้าตาใช่ผม
สีขาวเปลือก
ตาน้ำตาแล้วขี่รถแห้งครับเจ้าตาย่อยครับผม
อืม ชุบ เอา
ขี่รถลอยเศร้าครับผมดี
นิ่งดีเนาะ สองหมื่น
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ต่อได้อีกสี
ตัวได้สวย
แมน
สองหมื่นกับห้าร้อย
แมน
อืมเอา
ต่อได้สีครับผม
หมดเท่านี้มื่อนี่
ไม่ได้เท่าไหร่
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
สามสามกับเจ็ดเก้าอันเก้า
สามสามกับเจ็ดเก้า
ไม่ทอดครับผม
ห้อยท่อนคนเดิม
ครับผมคนเดิม
ตัวจริงเสียงจริง
ยังจริงครับมื้อนี้หนวดเสียครับ
<laughs>
หนวดน้อยๆครับมื้อนี้
บ่แม่นพี่ไส้บ่แม่นน้องไส้
ครับเอาหนวดออกครับ
นี่คือห้อยท่อนของแท้
แมนบอมตัวมายังไง
อำเภอชื่นชม
ครับผมแมนครับ
จังหวัดมหาสารคามเอาโทรมาบ่นี้เนาะ
ครับผมครับครับครับ
เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณหลายครับ ห้อยห้อยย่าใส่ลายสกอตเล่ม เอาบ้านนางเฝ้าครับแต่บ้าน เอาน้องอ้อยตัวนี้ เอาน้องอ้อยตัวนี้โอ้ยว่ามันผู้ใดที่สะดอก ใส่เราอ้อยที่ใส่ ตัวนี้แม่นบ่นี่ เออเอาตัวนี้ก็ได้อ้อย เออตัวนี้เท่าไหร่อ้อยนี่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยได้ลูกไหมตัวหนึ่งบ่ โอ้ยงัวสาวเนาะงัวสาวสาวใหญ่หน่อยเนาะ สูงเท่าไหร่แล้วอ้อย ร้อยสามสิบห้าได้เนาะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยทกถอนบ่ได้เนาะ สีแดงดี หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยได้ครับเด้อ เอา โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยได้ลูกมาจากตัวไอ โอ้ได้ลูกเดียวสูงเท่าไหร่ครับ สูงร้อยสี่สิบบวกเออเบือลึงเง่าเลยครับสวยเอาแข้งขา ทกถอนบ่ได้ หางเลยเข่าเด้อสีแดงแดง ลูกตัวเดียวนะครับ สมาคือฝนที่ตกเสร็จแล้วบ้านี้ เอานิ่งดีเด้อบ้านี้นิ่งดีเอา หัวยานกล้องราคาเท่าไหร่ครับ โอ้หนึ่งหมื่นแปดพันร้อยที่กันเนาะ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยลูกมาตัวเดียวเอาเป็นตาไปเลี้ยงเด้อครับเด้อ ถูกดีบ่ ห้อย ห้อยนะลุง อืมเอา หมดที่บ่ อืม เอาเบอร์โทรไว้บ่นี่ ศูนย์เก้าสาม ห้าห้าสอง สามเจ็ดสองเก้า อืมนี่ น้องออยเด้อเด้อน้องออย โอ้โหนี่แต่งตัวสวยไปเด้ออ่าน้องออยจากเพื่อนหน้าคู่เอาทายเบิ่งราคากันสวยๆนี่ เอาขอบคุณหลายละเด้อเอาโทรมาเบอร์นี้ละอยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อ ปูดงัวโทรมาหาน้องออยเป็นฟาร์มบางใหญ่เลยธัญพรฟาร์มนะครับ ธัญพรฟาร์ม นะครับโอ้งัวงัวขอขอบคุณหลายละ เอาสาวสวยคนเดียวในตลาด อืม ขอบคุณหลายละ ว่าจังไดครับ นับมากระตางบ่เดี๋ยวนี้
บอยซื้องัวเล่าแม่เจ้านาย
โอ้ยขึ้นละ ฮะ เอาซื้องัวเพิ่นแล้วบ่นี่
บ่ทันซื้อแต่ว่าเจ้าของเขาเจ้าบ่อยู่เย็น
เอาเจ้าของบ่อยู่
ครับ
มาถ่าเจ้าของ เอา มาถ่าเจ้าของ ใส่แล้วเจ้าของงัวไปใส่แล้วบ่ ผู้ซื้อ
ไม่ให้ขายอยู่บ่ฮัน
ผู้ซื้อมาถ่าเจ้าของงัว พ่อใหญ่คำตาอยู่ไสครับ เอาบอกตัวผูเลยเด้อ
ครับแปดพันห้า
แปดพันห้าร้อยบ่ถึงหมื่น โอ้สูงร้อยเศร้าขึ้น แปดพันห้าร้อยตัวผูเด้อ พ่อใหญ่คำตาเอาแปดพันห้าร้อยครับ ไม่ถึงหมื่นอืมเอา แปดพันห้าร้อยต่อก็ได้บ่เด้ นิดหน่อย ตัวไหนอีกบ่เนี่ย แม่นหมดบ่บ่เนี่ย ก้อนหินมาหลายแต่พ่อใหญ่คำตาโอ้ยต่ำก้อนหินเจ็บไปเลย
เจ้าดวงสนามเพิ่นก็บ่มาเก็บ
มันมาจะใส่ก้อนหินหมดนี่เอา
หมื่นสามพัน
โอ้หมื่นสามพันได้ลูกมาตัวหนึ่งบ่ แม่สาวบ่
เออตัวนี้แม่ห้างได้ลูก
โอ้แม่ห้างได้ลูกหนึ่ง คนคือกินยาเก่งเถอะเดี๋ยวนี้
หมื่นสามพันว่าพูดเนาะ
หืมกินโซ่เลยง้อผู้เขา
ครับ
กินยาบ่เลือก ประมาณร้อยเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเศร้า
ร้อยเศร้าเนาะได้ลูกหนึ่งเด้อแม่นี่ อ๋อเรียกลูกไปแล้วได้ลูกหนึ่งตำนี้บ่มีเลยแข้งขาเอาไปเลี้ยงครับ งัวผู้ กินยาไม่ต้องห่วง
ครับมาดูจีพนแพง
อืมคันบ่กินยาเมื่อคืน
ตัวนี้
เท่าเท่าไรก็ตัวนี้เท่าไรก็
เอ่อหมื่นสาม
โอ้ตัวนี้หมื่นสามเนาะ
ครับนี่
แต่มาคือฝนที่ตกแต่บัดนี้
ตัวลูกมันนี่เจ็ดพัน
โอ้นี่ลูกคน ตัวเมียคือกัน
ครับ
เจ็ดพันถ้วน สีด้านนวล
ครับ
สีหมอลำก่อนที่ตูนหั่น สีนวลนวล สูงเม็ดสิบได้บ่นี่
ได้ครับ
ประมาณนี้เนาะ เจ็ดพันถ้วน
ครับครับ
ตัวไหนอีกครับบ่นี่
ตัวนี้ละสามตัว
โอ้หมดแล้วสามตัวเท่านี้เนาะ อ๋อตัวเมียได้นี่เจ็ดพันถ้วนนะครับอันนี้หมื่นสามเนาะแม่นี่เนาะ
หมดยัง
เอาบาทเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสี่สามหก
เก้าสี่สามหก
สี่ห้าสอง
สี่ห้าสอง พ่อใหญ่คำตาจากบ้านโพ้นแพ่ง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ติดเทือกเขาผู้พัน
เออ
<laughs> เอาห้อยสมปองเลยเอาขอบคุณหลายเด้อพ่อใหญ่คำตา
ครับครับครับขอบคุณ
ขอบคุณหลายเด้อ พ่อใหญ่เดินไปไสแล้วบ้าน
พ่อใหญ่เดินขึ้นแม่ถอยกำลังมาขึ้นรถ
เอาเดินไปแล้วพ่อใหญ่เดินสวมซื้อกันนะ
พ่อใหญ่เดินจะไปเดินจงกรมไปทางไหน
เดินจงกรม อ้าว แม่น้องอ๋อยใส่หมวกแดงได้ตัวเดียว โอ้นะครับหมวกแดง หมวกแดงกำลังฮิต เห็นห้อยผู้หนึ่งอยู่หันกับเมียใส่หมวกแดงห้อยห้อยเสี้ยน
หรือว่าเด็กฝนสิตก
โอ้คือฝนที่ตกเลยครับ
ลิ้นยับยับ
ท้ายแล้วก็น้องอ๋อยเมื่อกี้ซ้อมตัวอยู่ น้องอ๋อย ขอบคุณหลายๆเด้อ เอา แม่ปอแม่ปออยู่ใส่งัวบ้านนี่ เอาแม่ปอกินข้าวบ่ กำลังกินข้าวทายคนกินข้าวบ่กันนะ
พี่สาวฝากวัวเป็นเพชรบุรีสิบห้าตัว
อืม
เลยรถไฟไม่
กำลังกินข้าวบ้านนี่ ตำบักฮุงหอมหอม อืมเอา บ่ทายดอกกินข้าว เอาขอบคุณหลายๆเด้อ กำลังกินข้าวอยู่เอาไปใส่บ้านนี่ คือจูงเฝ้าจูงฟังแท้ คือเจ้าฝนสิตกใช่บ้าน
ครับครับตกโลกยังหน้าผมมันมีน้ำอยู่
โอ้ให้มันตกมาเลยบริยาน งัวเฮาบ่นี่งัวไผนี่
มาสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งโอ้บ่เห็นหน้าโดนแล้ว
ครับผม
ไม่เห็น
วัวเลี้ยงวัวพ่อ
โอ้เสียงดัง
เลี้ยงวัว
เสียงดังฟังชัด
ครับเลี้ยงวัวจ่อย
เลี้ยงวัว
เมีย
เลี้ยงวัว เลี้ยงวัวเลี้ยงเมีย
ครับเลี้ยงวัวเลี้ยงเมียพ่อ
ห้อยห้อยหยังก็คือ
ห้อยป้อมครับ
โอ้ห้อยปรอม
ครับผม
ห้อยปรอมน้ำมนต์ บ่แม่นห้อยปรอมสารคาม
ครับห้อยป้อมน้ำมนต์
ออกกล้องจังหน่อย
ครับผม
นี่คือห้อยปรอม
ครับผมห้อยป้อมน้ำมนต์
ห้อยปรอมน้ำมนต์
มาซื้อวัววันนี้มาซื้อวัว
บ่แม่นปรอมสารคาม
ป้อมน้ำมนต์ครับป้อมน้ำ
ป้อมน้ำมนต์ ไล่หมดเอาหดคน
ขอสองร้อยพ่อขอสองร้อย
โอ้ ขอหยังสองร้อยค่ารถบ่เด้ แซ่บบ่เด้อ
ครับ
แปดสิบบาท
โอ้คือแซ่บเด้อเนี่ย ข้าวเหนียวกับปิ้งตับโอ้ยสุดยอดเท่านั้นล่ะ
อยากกินตับ
เออบ่อยากกินตับ
เมื่อนี้คืออยากกินตับ
อยากกินตับมื้อนี้
เฮ็ดอยู่บ่ โอ้ย ไปเฮ็ดใบหมื่นห้าไป
มันบ่ได้เสียเงินอะไรเฮ็ดไป
ไปเฮ็ดใบหมื่นห้าน่ะ
มัน มันนางว่านกเจ้ากินบักหอยบัด
มาผู้ใดอยากคืออยากกินตับมาทั้งพี่นะ
นก นกเจ้า นกเจ้ากินบักหอยมันนาง
บ่ได้กินเหล้ากินยาได้ไหม
เอาใส่แล้วมั่ว
หัวบอดได้ขนาดพันต่ออยู่น่ะ
เอาเพิ่นต่ออยู่
จ้า
เอาทางใดนะทางพี่พ่อใหญ่สุกพ่อใหญ่สิกไปทางใดบัด
จะได้สิบสองพัน
เอาโอ้เอาต่อกันห้อยบี แม่ลูกของไผแล้วบัด
หมื่นสอง หนุ่มก็ฮอดพ่อใหญ่มวน
ไปไปแล้ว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 บีไปแล้วเยี่ยมเลยได้ปะ
ขายขายขาย
เมื่อตัวพี่บ่
เอาพ่อใหญ่ม้วนหมดแล้ว
ครับ ขายดีครับเป็นให้
เอามาเท่าไรก็หมด
บ่มาซื้ออยู่พี่บ่หมด
โอ้มาสิ
แต่ว่าเอามาจากบ้านหมด
กำลังต่อกันเด่นแม่เด้อ กำลังต่อกันอยู่
เออต่อกันอยู่
แล้วบ่แล้ว
มาแล้วหมดแล้วพ่อใหญ่ม้วน พ่อใหญ่ม้วนหมดแล้ว พ่อใหญ่ดา โอ้ยแถวของพ่อใหญ่ดานี่ คือก้อนหินหลายเท่านี้ นะ ใหญ่ใส ใหญ่ใส ใส
โมเมนกล้วยตัวนั้นกล้วยคู่นี่
ขายหมดแล้วบ่
คู่นี่เจ้าซื้อเนี่ยมีใบซื้อขายบ่
มีว่าหน่อยตัวเดียวขาย
ขายแล้ว
มันออกได้บ่วัน
ลูกพี่ผมแม่บอกกันเอาไว้ได้ขายบ่มัน
โอ้ยบริเวณของยายนางก้อนหินล่ะ
โอ้ยยังหลายค่ะจ้า
ใส่ยายนางตัวไหนแน่บ้าน
บัดนี้ไอ้
โอ้ตัวนี้นะ
ทอง
อืมแม่สาวอันแรกบ่ แม่สาวอันแรกมีรายละเอียดให้สอบถามเด้อ หางลากดินเลยแม่นางเนาะ สูงเท่าไรแม่นางร้อยเท่าไรครับ อ่างลึกๆนี่สูงเท่าไรครับนี่ ร้อยเท่าไรความสูงเพิ่น
สิบร้อยสี่สิบอยู่ป่ะ
ร้อยสี่สิบอ่างลึกดีเนื้อหนังดีเด้อแม่นี่เด้อ เอา สีข้าวเปลือกเนาะแม่นางเนาะ สีข้าวเปลือกเด้อเขาเชื่องดีครับแม่นี่เด้อ ราคาเพิ่นเท่าไหร่ล่ะครับ
สามหมื่นสามค่ะ
โอ้สามหมื่นสามแข้งขาบ่มีตอนนี้เนาะ
แบบนี้ค่ะ
ถกถอนไม่ได้รับประกันเลยครับเอารายละเอียดเด้ออันแรกรับประกันให้ เอาอ่าแม่สาวอันแรกรายละเอียดรับประกันให้ได้ครับเด้อ อืม เอา ตัวต่อไปแม่นั่ง เอาตัวนี้เนาะ อืมตัวนี้แม่สาวคือกันบ่
แม่สาวคือกันค่ะหมื่นห้า
อืมแม่สาวเด้อ สิบห้า
แม่นค่ะ
หมื่นห้า
ค่ะ
อันนี้ร้อยเท่าไหร่นี่
ร้อยเก้า
ร้อยสามสิบได้แล้วเนาะ
จ้าร้อยสามสิบ
แข้งขาวมีแบบนี้เนาะหมื่นห้าได้ครับเด้อ เป็นแม่สาวก็ดีสองปีกลัวๆเนาะ
ค่ะ
เอาฝนลินแล้วหมื่นห้าเอาต่อไปครับบัด ฝนลินแล้วแม่ขาวๆนี่บ่
แม่สาวขายแล้ว
โอ้ขายเลยเนาะ ขายแล้วแม่ขาวๆเนาะ แม่แดงๆนี่บ่
แม่แดงๆสอง
ได้ลูกมาตัวหนึ่งบ่
สองหมื่นได้
ได้ลูกมาตัวเดียว
ให้ลูกตัวเดียว
เอาได้ลูกมาหนึ่งตัวสองหมื่นบาทสูงร้อยสี่สิบหางยาว บือลึงได้แข้งขาบ่มีตำนี้เด้อครับขาใหญ่ดี เอา สองหมื่นบาทสองหมื่นบาท
ฝนทำไมรีบตกจังเลย
สองหมื่นบาทได้ลูกเดียวแล้วครับแม่นี่เด้อ
เดียวค่ะ
สองหมื่นบาทครับใหญ่ๆง่ายเลยเอาแม่นี่บาท
แม่ลูกค่ะ
โอ้แม่ลูกเท่าไหร่ครับเทโรเล่แม่ลูก
แม่ลูกสองหมื่นค่ะ
ลูกตัวเมีย
ตัวผู้ค่ะ
เอาลูกตัวผู้สองหมื่นเนาะ
ค่ะ
แม่ไก่ร้อยสามสิบเอาตัวผู้แม่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แล้วครับบัดนี้
ค่ะ สองหมื่นค่ะ
อ๋อสองหมื่นถ่วนได้แม่ลูกเท่าไหร่โอ้ยฝนตกแล้วครับบัดนี้
ใช้ได้บ่นี่
ได้อืมอ๋อสองหมื่นเด้อ
ตัวนี้ค่ะแม่เปี้ยว
อันนี้แม่แม่เดียวเนี่ย
แม่แยกลูก
ได้ลูกตัวนึงแยกไป
ค่ะ
อืมเอาเท่าไหร่ราคาเพิ่นครับ
หมื่นสามห้าร้อย
หมื่นสามหาร้อยได้ลูกตัวเดียวนะครับแยกไปแล้วเด้อแข้งขามีตำนี้
บ่มีแต่นี้
ประมาณร้อยสามสิบได้เนาะ
ค่ะ
อ่าเอาต่อไปครับบัดนี้
ตัวนี้ค่ะ
เอาตัวนี้แม่สาวบ่ครับ
แม่แม่แม่ห้าง
โอ้แม่ลูกหนึ่ง
ค่ะ
ฝนตกนะครับเดี๋ยวนี้เอาสูงเท่าไหร่แม่นั่ง
สูงร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าแข้งขาเพิ่นใหญ่ดีเนาะ
ค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าหัวโล้นนะครับเด้อเอาลำโตดีเนื้อหนังดีราคาเลยครับ
ราคาสองหมื่นห้าค่ะ
โอ้อันนี้สองหมื่นห้าเนาะเพิ่นเป็นแม่สาวเนาะเอาสองหมื่นห้าได้ครับเด้อแม่เด้อเอาโทรมาคุยแม่นางได้ ตัวใดอีกแม่นางบ่เนี่ย
บอ ตัวนี้ค่ะ
ตัวใดครับ โอ้ใหญ่ๆนี่นะ
ใหญ่ๆนี่ค่ะสองหมื่นสาม
โอ้ได้ลูกมาจากตัวครับเนี่ย
สองหมื่นสามพัน
สองสองหมื่นสามพันร้อย
แยกลูกค่ะ
ร้อยสี่สิบได้เนาะ
ค่ะ
ได้ลูกมาตัวเดียว
ได้ลูกตัวเดียว
แยกไปแล้วยาวดีใหญ่ดีบือเรื่องก็สวยนะครับแข้งขาหางลึก
ค่ะ
ขาใหญ่
ค่ะ
เอาบักใหญ่เลยได้ลูกตัวเดียวสองหมื่น
สองหมื่นห้า
สองหมื่นหาได้ครับหมดแล้วบอกครับ
หมดละค่ะ
เอาเบอร์โทรยังนั่ง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
สองสองหนึ่งเก้า
สองสองหนึ่งเก้าเนาะ
ค่ะ
เอาไปนั่งห้วยเผิงนะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ยจะมันฝนเนาะ
ผมวันนี้ทายเร็วจังหน่อยครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกฝนตกเอาขอบคุณหลายๆนะครับ เอาฝนตกครับฝนตกห้ำ เอาฝนตกแล้วครับพูดนะครับทายพอได้จบดอก จบพอดีแล้วครับเอา เอาฝนตกไหลนะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับเด้อที่ติดตามรับชมนะครับนครตะลอนวัว นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ ขอไม่ก็จะลืมครับกดติดตามขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ ฝนตกแล้วครับสวัสดีครับ